แค่ได้มีแฟนก็เชียร์
โชว์ต่อไปจะเป็นโชว์ของสาวสวย ผู้รักการร้องเพลงและรักการเต้นนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ล่าฝันมานานทีเดียว วันนี้โปรดิวเซอร์ครูเป็ดมอบเพลง One More Night ให้เธอนะครับ พบกับเธอเลยครับ เอ็ม วี สิบสอง ครับ
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the door. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more. Yeah, but baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Now you stuck on my body, on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, feeling stupid, crawling back to you. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. And I know I say it a million times that I only stay with you one more night. Yeah. Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath. I'll be waking up in the morning, probably hating myself. I'll be waking up in a satisfied but guilty as hell. Yeah. But baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Now you stuck on my body, on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, feeling stupid, crawling back to you. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. Yeah. And I know I say it a million times that I only stay with you one more night. Yeah, yeah, baby, give me one more night. Yeah, yeah, baby, give me one more night. Woo!
Yeah, baby, give me one more night. And baby, there you go again, there you go again, making me love you. Yeah, I stopped using my head, using my head, let it all go. Now you stuck on my body, on my body like a tattoo. Hey, hey, hey. Yeah. Cross my heart and I hope to die. Hey, hey, I only stay with you one more night. Oh, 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 I said it a million times, million times that I only stay with you one more night. Baby, give me one more night.
เอ็ม วี สิบสอง ครับ เราจะเริ่มคอมเมนต์จากครูเป็ดครับเชิญครับ
มันไม่ดีอย่างที่ครูคิดนะ ถ้าเทียบแล้วเพลงที่แล้วดีกว่านะครับ ครู ครูยอมรับด้วยส่วนหนึ่งว่าครูเลือกเพลงที่ยากไป นะครับแต่อยากจะชี้แจงว่า ถ้าโชว์นี้มันเป็นโชว์ที่ perfect เดี๋ยวชี้ชี้จุดอ่อนก่อนจุดอ่อนคือเรื่องร้องของเราพอเวลาที่เราเต้นเยอะเพลงนี้เต้นเยอะกว่าเพลงที่แล้วพอเวลาเราเต้นเยอะเรา control เสียงไม่ค่อยอยู่แต่เพลงนี้คือเพลงคือภาพที่ครูอยากจะเห็นเราเป็น เป็นคนที่เต้นดุสวยสวยและดุนะ แล้วก็ร้อง perfect นะครับนี่คือภาพที่ที่ครูอยากเห็นเราเป็นและถ้าถ้าเอมถ้าหนูเป็นตรงนี้ได้เนี่ย หนูจะเป็นไอดอลคนหนึ่งในเมืองไทยเลยถ้าทำได้นะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็ยังมีจุดที่ ที่ที่ต้องพัฒนาเรื่องการร้องไปพร้อมกับเต้นจุดนั้นอยู่นะครับถ้าโชว์นี้ ไม่ถูกใจใครผมรับผิดชอบด้วยครึ่งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณเอกเชิญครับ
ครับผมน้องเอมนะฮะคือเพลงเนี้ย ตรงท่อนแรกสามโน้ตแรกที่ร้องเหมือนร้องไม่ถึงใช่ไหมฮะเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเมโลดี้เขาซึ่งตรงเมโลดี้ท่อนเนี้ยมันเป็นเมโลดี้ท่อนที่แบบมันเป็นซ้ำอยู่หลายๆท่อนที่มันเป็นโน้ตเดียวกันนะฮะแต่คราวนี้น้องเอมเหมือนเปลี่ยนบางท่อนไม่เปลี่ยนบางท่อนบางท่อนก็ร้องเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนเอ๊ะหรือว่าตั้งใจหรือเพี้ยนหรือว่าไม่ตั้งใจหรืออะไรมันก็เลยฟังฟังไม่ค่อยดีอะฟังแล้วมันงงๆนะฮะไม่เพราะและอย่างคือถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนให้มันเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะฮะต่อไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมสังเกตดูจากการที่คุณเต้นตอนนี้คุณใส่ชุดที่คุณเต็มที่ของคุณแล้วเป็นตัวตนคุณแน่นอน ผมว่าคุณชอบเต้นมากกว่าร้องเพลงอ่ะผมคุณใส่ใจกับเรื่องเต้นมากกว่านะเหมือนกับร้องเพลงคุณเอาไว้ลองคราวนี้คุณต้องเลือกแล้วล่ะว่าอะไรก่อนนะฮะก็อยากดูที่เวทีต่อไปว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ไก่ครับ
เอ่อโชว์นี้นะครับ พี่ว่ามันน่าดูนะ แต่มันอาจจะฟังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันน่าดูมันน่าดู คือมันมีอะไรที่เป็น character ของเราการเต้นอะไรพี่ชอบมากเลย ในการที่แสดงออกอะไรนะครับ การแสดงออกดี มันอาจจะมีมีความกังวลอยู่สูงไปนิดนึงสำหรับเพลงนี้นะมากกว่าเพลงที่แล้ว แล้วในจะสังเกตจากการที่เราเดิน move ไปหน้าจอเนี่ยมันจะแบบหลุด character แบบกลายเป็นแบบเดินแบบกังวลกังวลมา โดยที่จริงๆเราน่าจะเดินแบบ groove ไปตลอดใช่ไหมครับเอ่อแล้วก็ในในส่วนของเอ่อพี่รู้สึกว่ามันเพลงนี้มันร้องยาก อืมร้องยากจริงๆต้องเห็นใจ เพราะว่า ถ้าเราเจอเพลงแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องคนไหนก็ตาม ต้องตัด ต้องตัดบางช่วงเพื่อให้คอรัสร้องไปเลย เราจะเน้นแยบเป็นบางคำเท่านั้นเอง แล้วก็เต้นไม่งั้นเราคุมไม่ไหวหรอกทั้งเต้นทั้งร้องเยอะขนาดนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นมาตรฐานทั่วไปของของเวลาที่เจอนักร้องที่เต้นไปด้วยร้องไปด้วยอยู่แล้วนะครับ ก็เอ่อพี่ว่าก็ยังต้องหา character ในเรื่องของเสียงเราให้เข้ากับเพลง หาเพลงให้เข้ากับเรานะครับ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราเจอตรงนั้นนะพี่ว่าเอมไปได้ไกลเลย โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้าเชียร์เอมรักเอมนะครับโหวตเลยครับ วี สิบสอง ครับ โอ้ ดูนาฬิกาแล้วหวาดเสียวเหลือเกินนะครับ เพราะว่าช่วงหน้า เราจะมาพบกับโชว์ ซึ่งเป็นโชว์สุดท้าย เป็นโชว์ที่ปิดบ้าน เอ เอฟ แห่งนี้นะครับ เพื่อก้าวไปสู่รอบชิงชนะเลิศที่ Impact เมืองทองธานีในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะครับ เสียวนะครับ ตอนนี้ผมพักให้โหวตกันสัก สามสี่ นาทีเถอะนะครับ สักครู่พบกันครับ
Try to be nice.